เอ๊ะดูอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อหนังสือสอนภาษาอังกฤษ
แล้วยังไง จะอ่านหรือไง อ่านออกหรือเปล่าอ่ะอ่ะมีตั้งพันประโยคนะ
เขาบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษที่พูดมันเลยนะรวมประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้เป็นประจำวันเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน ประโยคแบ่งเป็นประโยคหมวดหมู่ใช้งานได้จริง สี่สิบ หมวดหมู่และมีคำอ่านพร้อมไฟล์เสียงจากเจ้าของภาษาทุกประโยคภาพสวยทั้งสี่เล่มและมีทั้งหมดเนี่ยร้อยเก้าหน้าโอ้โห ถ้าอ่านหมดนี่เราเป็นแน่นอนถ้าใครสนใจกดที่ตะกร้านะครับทั้งหมดสี่เล่มสี่เพราะมันต้องใช้เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับก็ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปพันประโยคเลยทีเดียวนะครับหนึ่งหมายเลขประจำประโยคสองประโยคภาษาอังกฤษสามคำแปลภาษาไทยสี่และคำอ่านภาษาไทยและหนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นจากครูดิวมีนักเรียนหลายคนอยากให้ครูดิวทำหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งเน้นไปที่การสื่อสารในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะสามารถพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ทุกที่แบบมีปัญหาก็หยิบขึ้นมาอ่านที่สำคัญทุกเพศทุกวัยและต้องสามารถอ่านเข้าใจและหนังสือเล่มนี้คือแก้ปัญหาที่ถูกจุดหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้นักเรียนนั้นจำประโยคนำไปพูดได้เราพูดไปแล้วครั้งหนึ่งและต่อไปก็จะไม่ใช่เรื่องยากจะพูดภาษาอังกฤษให้คล่องต้องใช้เวลาฝึกฝนแต่ถ้ามีหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งติดตัวอย่างเล่มนี้ หนังสือสอนภาษาอังกฤษพันประโยคและหมวดหมู่สี่สิบหมวดหมู่ ร้อยเก้าหน้าใครสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยครับ